แม่ล้างรถ
วิน วินน้อย สวัสดีตอนเช้าเด้อทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์เด้อ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้ว แต่ว่าจะกินข้าวกินน้ำ ข้าวเช้าซะก่อน กินข้าวเช้าก่อน วิน วินมานี่
ร้านไส้น้อยดิ
วิน วินมานี่ มาถูจากกันเร็วๆ มาถูจากกันเร็ว เฮ้ย อ่ะ ถูจากก่อน
ถูดูมักลาถูยังไง
ถู
สวัสดีครับ
อ่ะ ถู
ไว้ สวัสดีครับให้แน่นะสักบาท
ถูยิน
สวัสดีครับให้เอาแน่สักบาทเดี๋ยวไว้ ไว้
<laughs> เมือป่าแล้ว
พุ่นพุ่นพุ่น
ข้อยสิเมือป่าเจ้าแล้วใด
พุ่น
กำลังอยากเว้าพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดเด้อบัดนี้
อีก 2-3 เดือนนี่ก็เว้า
คิดฮอดเด้อบัดนี้ ฮะ คิดฮอดวินวินเด้อบัดนี้ เอาวิน คิดฮอดวินวินเด้ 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 คิดฮอดวินวิน
นี่นี่วิน นี่นี่นี่ แมงหยังนี่ มันนี่มันก้นติดกันเนี่ย ไข่ลึงอยู่นะ
หั่น
อุ้ย ย่าน ย่าน
แอะ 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 แอะ
เออ มือเพิ่นสิหยิบ
มันสิครบมือ แอะ
อีจี ตัวแม่แกตัวผู้
แอะ หั่น หั่น นั่น แอะ
อ้าว แอะ ทำไมเฮ้อ
เอา
มันสิบ่ห้ามกลางทางบ่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ต้นแห้งหลาย ในต้นนั้นแห้งกะหลาย
ครบมือวินวินเนี่ย ครบมือวินวิน
แม่งอยู่ในต้น
ครบมือวินวินด้วย นั่น ครบมือวินวิน
สั่งมาน่ะ สั่งอีมาเนาะ เอ้ย โอ้ย จะแม่นแกล้ง จะแม่นวีเนาะ ไปเดินมาดิ ไปเดินจงกรม ลุย โอ้ย ขี้งัวเด้อ แล่น ออกกำลังกายยามมื้อแลง จ็อกกิ้ง นี่ที่เล่นน้ำ เปื้อน เปื้อน
มาไล่ไก่มา ไล่ไก่แนมแนม
นี่นี่เพิ่นฮู้ เพิ่นตื่นมาเพิ่นบ่สอ เอาไป ซื้อขนมเด้อ มันเอานะกะหึนนะ เวลาอยู่กับพ่อกับแม่ก็ ย่าบ่อยู่ก็บ่กินนมเด้พี่น้องเอ้ย นมก็บ่กิน นอนก็บ่นอน
มาเช็คกัน เด้อ เด้อ
ย่างกำค้าง เอ้า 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 วินวินแซงแล้ว วินวินแซง นะ มีรถมา มีรถมา มีรถมาแล้วหลีกนะแม่ เกิบน่ะกะตึงเยิงอยู่พุ้นต้นบักม่วงพุ้น มีรถมา <laughs> เข้ามาเด้อ เหยียบขี้งัว เห็นอีกได้ ฮู้อีกได้ว่าขี้งัว หาเฮ็ดกินก็พี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าแล้วก็จั่งเดินทาง คุณแม่มาต้มข้าวให้คุณลูกนะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกวะ
ครั้งแรก
ต้มให้สุกนะคะ <laughs> สิได้อำลาพาจากกันอีกแล้วได้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มาพ้อหน้ากันจักมื้อ สองสามมื้อ
สามมื้อ สามมื้อ สามมื้อ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งว่ากัน เพิ่นมาปีหน้าพุ้นละ แต่ว่าพ่อเพิ่นสิอยู่นำลูกเพิ่นก่อนสิ้นเดือนว่าซั่น ส่วนป้าอ้อเพิ่นสิลงก่อน เพราะว่าเพิ่นลางานบ่ได้หลายมื้อเลยพี่น้อง ลางานได้อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ รวมๆ จะมานี่ อาทิตย์หนึ่ง
เมื่อมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮื้อเขาก็เมือ
สิเฮ็ดกินเช้าซะก่อนพี่น้อง อุปะแก้ว ปะแก้วซื้อมานั่นแหละ เฮ็ดครึ่งหนึ่ง ถ้าเจ๊กว่าเพิ่นว่าแซ่บ อุปลาแก้ว ข้าวปุ้นเฮากะยังเด้อ ข้าวปุ้นแซ่บนี่กินให้เบิดเด้อ ป้าอ้อก่อนเมือ กินให้เบิดนะคะ
แม่นก็อาเจ๊กเบิดแล้ว
ตำถั่วนำ แม่กินจักเทื่อล่ะ กินเทื่อเดียวนะ
มาเลยกินสามถ้วย
ไผ
แม่
เอานั่นน่ะเหรอ เออ แม่พ่องมาก็กิน
พ่องมาเลย
แต่ดีอยู่ กินเทื่อนี้บ่เจ็บท้อง <laughs> แต่เก่า
มันเผ็ดบางหันทุกคนเผ็ด
โย่ ถ้าเจ๊กเฮ็ดนะเผ็ด
พอกินก็บอกเลย
สุกแล้วมั้งเนาะ
เรากิน
หึ
บ่เจ็บสีเดียว
ใช้น้ำ สุกแล้ว สุกนะ สุกแล้ว
ได้อยากให้มีน้ำนะ
อ๋อ ปรุงรสแล้ว
ปรุงเนาะ
เอาอันนั้น
ใส่ ก็สิอุปากก่อน อ่ะ คือบ่ได้บ่ กินข้าว กินข้าว คือยังฮ้อน <laughs> บ่ยอมกินได้ คันแม่เพิ่นบ่ป้อน
อ่ะ กินข้าว กินข้าว อ่ะ
แม่บ่ป้อนก็บ่กิน
ข้าว กินข้าวไว้นี่
บ่กินของคนแปลกหน้าเด้อ เด็กน้อยอีหยังพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อย
ของคนอื่นเอาให้กินเนี่ย ถ้าบ่ได้กิน
จะบ่กินหรอ ฮะ
เนาะ อันซั่นเด็กน้อยซ้ำนี่นั่น เห็นอิหยังคนกินน่ะเนาะ มันก็อยากให้อยากแหละ บ่จ้า ถ้าต้องกินฝีมือแม่อย่างเดียว ทั้งต้องกินจากมือย่าอย่างเดียว แม้แต่นม
แม้แต่นม
อีหยังคือเป็นนั่นนะ แม้แต่นม อุปลาแก้วพี่น้อง อุปลาแก้ว ให้น้ำมันแห้งๆ หอมเลย แม่จนได้ขออุ้มก็บ่ให้อุ้มว่า โอ้ <laughs> ข้อยแค่อาศัยท้องเจ้ามาเกิดซื่อๆ เจ้าบ่ได้แม่นแม่ข้อย
แม่นบ่ ให้แม่เสียใจเลยนี่
โอ้ย แน่แม่ให้เลย โอ้ย ลูกบ่ฮักแม่บ่ ฮะ ฮักแต่แม่โท
เจ็บบ่
คันกับเอาเพิ่นผู้ชินเพิ่นกะนั่นอยู่
อ้าว หอมให้หอมเบิ่งว่าแม่บ่ให้หอมเบิ่ง
อ้าว เพิ่นลงมาหาดูกว่าหมู่เด้ เฮ้ย แล้ว แม่กับลูกก็ได้ ไม่แล้วเหรอ ไม่แล้ว ปลาแก้ว ไม่ สองอย่างนี่พอแล้วเนาะ ตำถั่วกับ เธอเอาน้ำมาอุ่นนะ ย่างในตู้นะ ถ้ากินข้าวเช้านำกันก่อนพี่น้องจั่งเดินทาง คันเมือแต่เช้าหลายก็เหงานอน แต่เก่านะ <laughs> คันขึ้นรถแล้วจักอีหยังจังว่าเหงานอน ลางเทื่อหงายเงิบพอนะ ข้าวปุ้นเอากินทีหลัง วนวินปลุกพ่อยัง ฮะ จะปลุกพ่อกินข้าวยัง โอ้ย ขึ้นรถไว้เรียบร้อย พัดซุมหุบหอบนี่เนาะ บังหำ ซุมหุบหอบนี่ ปลาอยู่บ่ได้เอามาเตือน มากินข้าวเช้า กินข้าวเช้า
ออดเด้อ มาเด้อ ออดเด้อ เขากินข้าวเลยเด้อ
ยินอยู่ วิน ไปปลุกพ่อออดกินข้าวไวๆ ไปเอิ้นแม่กินข้าวไวๆ แม่กินข้าว ผมเอิ้นแม่อ้อไป โอ๊ย พูดแม่อ้อกินข้าว มาเด้อ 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 มา มา มา
ไปแดดมันน่าไอ้เขา
แดดน่ะได้อยู่ คะแนนจะฝนตกลัดทาง
บ่ตก ฝนมันตกก็ได้
มีแต่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ ไม่เห็นสิแม่น้ำบ่
จ้า
เป็นแม่น้ำเนาะ
มากินข้าวเช้าแล้วจ้ะ
โอ้ย เดินทาง เอ้ย กินข้าวเช้านำกันเด้อ มาเยอะพอ
เอา กินละเมือ
เมือหากับเมือเอาอะ
กินละเมือ
นะ เขาเอากินแซ่บกินดีเลยแต่มึงเอาขานี่ใส่ อุ้ย ตี อุ้ย แต่เขาบ่พอกู
ข่อยเอาสามอันได้ เขาไปซื้อเจ้าจ่ายข่อย
ไม่เอา
อันนี้นะ
อ๋อ
อันหนึ่งเท่าไหร่
อันละ 10 พัน
เอา
เอาจะขาวมา
พาตามล่าพาเมือพี่น้องเลย
อยู่กับพ่อวินสิหนึ่งเขาให้พ่อกินเอง
เพราะลูกแล้วหนึ่งให้กิน
โอ้ย กำลังอยากติด
ลูกกำลังอยากติด พ่อกระดูก 10 โมง 10 โมง 3
เมื่อเอาลูกไว้เอาถึงมันจะพุกแล้วเอามันเห็ดกินเห็นเหรอ
บ่จะต้องให้ ต้องว่าลูกหนึ่งเขาด้วย บอกเนาะ
ผมสิได้กิน เราเคยนึ่งข้าวให้เทื่อ
ตะบิดคือกันมันนึ่งข้าวมันแดกมาแต่ผม แต่หนักมันก็คง
แซวอะไร
มันก็สิปูมแล้วบ่
ที่ข่อยคลอดลูกมาแล้วข่อยเจอน้ำตาสินะ เห็นมันไปนั่งล้างถ้วยล้างบ่วงให้ อยู่นั่นกัน 10 ปีบ่เคยเฮ็ดนะแต่ก็ใจฟิวบอกว่า
มาเด้อ มาไหม
ซักปุ้งซักผ้าให้ตั้งแต่ท้องจนคลอดเลย ก็ยังดียัง
เดี๋ยวมันเป็นพ่อที่ดี
มาเลย เป็นลูกยังหอมจะเจ้าเลยครับ
ธรรมดาเนี่ยปกติต้มมาม่ากินเองได้หรือว่าดีแหละ
เป็นแต่มันซื้อ
เป็นปลารส เป็นปลารสดีแล้ว
เอาเดี๋ยวลูก
ปลารส บางทีมักกินปลาแห้งบ่ หมูแม่เหยียบเลย ตีนเพิ่นน่ะ
อิ่มบ่ลูก อิ่มบ่ อิ่มจะหนักนะ
อิ่มกับมานั่งสิมา
ไปนั่งอ่ะ ไปไป
เดี๋ยวไว้มาแพงกันก่อน เจ้าแพงข่อยยังไงฮะ นี่เพิ่นนั่งขาแม่เพิ่น
นั่งนี่
นั่งนี่ เจ้าบ่แพงข่อยละบ่ ฮะ เจ้าแพงพ่อเจ้าละบ่ บ่วิน
บ่วิน บ่ บ่
ไปเดินรถพ่อขายหมากบ้านพ่อดิ บ้านพ่อดิลูก
บ่ไปเบิ่งแม่งอะนะไป
เอา
แม่งยังมันแก่กันนะตลอดตลอด
เอาไปให้ไหน ให้ไหนให้ที่กี่ค่ะ
ไปใส่เดี๋ยวหาหมูให้เนี่ย
เอาเบิ่งให้เหรอ
บ่เอา บ่เอา
มันกัดเลยเด็ก
ตามไปเอาฟังหน่อย ย่างไปเอา
งัวนั่งรถเด้อวินวินเอ้ย
เอาอันนี้
2 ชั่วโมงกว่า ปวดหมดขา
แค่เป็นเมื่อเขาเยอะกับโทรมาเหาะจ้ะ
เมื่อจะเช้ามันบ่มีงัวมีหยังเด้
เนาะ ก็แล่นลง
มันสวยผาด
รถก็หลายแล้ว
รถก็หลาย
อิหยังท่าเอา ฮะ
โอ้ย จำเบิดเลย จำตัวนี่
เออ เนี่ย ขอไป ขอเอาหมากออกเด้อ เออ เอากันมาหันเด้อ
ประมาณนี้พี่น้องเนาะ พะเยาะก็ได้เด้อ เพิ่นต้องอยู่แต่กับแม่เพิ่น
มันยังไว้จะเขานอนดินนะมันยัง
บ่มาหรอกนะ เขาไว้นอน
อย่านอนดินเนาะ เขาสินอนโดดๆ มันก็จะใจเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เอาว่าปอบอกกู
อันใด
มันยายแกะคิ้วแตกก็แกะแตกเลย
คอก
อ๋อ
อย่านอนดินเนี่ยก็เม็ดเนาะ เขานอนอยู่ในนี่ก็เนี่ยเนาะ
ก็แล้วเขาเลย
ปูสิเนาะ
เดี๋ยวนอนแล้วมันก็ยังไม่ใช่บ่ได้
นอนแล้วมันก็ขี้ปี้แม่นอยู่แล้ว
แต่ดินอยู่ในเอ๊ะแค่นี้เนาะ
เนาะแล้วเนาะ
คันแม่รับเพิ่นกับเขาก็เล่น
เล่นนั่นละ ขี้ปี้นั่นละ
หมาไอ้เจ้าจะไว้ใช้บ้านใหม่เนี่ยได้เนาะ
กระสอบ
เอาไว้ให้จะนอนดินเนี่ยก็บอกกับเวียดนามง่ายๆ เนาะ
ใส่กระสอบไว้
คันได้ลังเก่าอะ
แต่นอนดินกระดานน้ำเพิ่นนอนได้มันก็นอน
กินข้าวสามัคคีพี่น้องก่อนกลับ
เออ
เราสิได้เจอหน้ากันอีกจักเดือนจักปีบุ
ปีหน้า
กว่าสิมาเจอกันอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเข้ากล้องเนี่ยอ้าย เพิ่นแฮงว่าทำไมพ่อน้องวินหลบกล้องตลอด เพิ่นย้านความหล่อเพิ่นทะลุเข้าไปในกล้อง
เอาวิน
โอ้ย ลูกชายบ่เห็นย้านกล้อง เห็นกล้องทุโลอด โอ้ย
เอาให้หมู่หยอก
เป็นยังไงพ่อเพิ่นหยอกเลย
หน้าตา
<laughs>
เด้อผม
เพราะว่าเหงานำวินวินนี่แหละ
เป็นผู้ได้เป็นไงพอหยอก
เออ เจอกระดมตึงลงมา
ดีกว่าดีลูกดี
ลาแพงพอเหรอบ่
อันบ่มีวินวิน
เขาก็มียังไงนี่ โอ้โห
เขาเนื้อเดียวอะ อยากบ่ดี
ครับเขาก็
คงจะบ่ตื่นมาเฮ็ดไว้เนาะ
มันอยากกินสเต็กบ่ หรือว่าอยากกินต้มมาม่าอะ แต่ต้มมาม่ามันอร่อยต้องเสีย
ต้มมาม่า
พอหยอก
เดี๋ยวอยู่กับพ่อเดือนหนึ่งอยู่
คุ้มนะวิน
รีบๆ แล้วก่อน
บัดนี้จักพ่อจักลูกสิไห้นำกันบัดนี้ ตอนจากกัน
ไอ้ข้องโอย
ว่าจะไปผู้สวยเนี่ย
สวยครับ
จะเป็นหยัง
ไปแต่เช้าโหด
แต่มีของกินของอย่าง
มันสวย
สวยก็เลยนี่อย่างละ
มันแดดเขาปิดตลาดเช้าเพิ่นล่ะ
บ่ไปแต่เช้า
มึงต้องตื่นแต่ 6 โมง เอ้ย มึงต้องตื่นแต่ตี 5 ไปฮอดพุ้นประมาณ 6 โมง โอ้ย ของหลาย เขาขายนะ
พยายามสิมีหยังซื้อของมากินเนาะ
ไปนี่มันก็เบิดแหละ มันมีแต่โซนข้างใน มันมีแต่เนื้อนะ มึงสิกินบ่เนื้อ อีแม่ว่าบ่กินได้เนื้อ ช่วงมันเป็นโรคไง
พวกนี้มักซื้อมาม่าเสีย ที่สิบ่เบิ่งไม่เผ็ดไม่ละ
คือเป็นหยัง
บ่แซ่บ กินแล้วก็เจ็บแข้ว
แล้วพอเรื่องจะมาจี้ไปอะค่ะ
ตีหัวพ่อมึง
หยอกหยอกแก้ว
แถวครับ
อีหยังสิมาตีหัวพ่อ
พ่อจะมาตีพ่อ
ไผสอนตีหัวพ่อบาปได้วิน โอ้โอ้โอ้
พ่อวางหมูยอ
ตีบ่ตี
เพิ่นม่วนได้บัดนี้
ขอโทษก่อนเบิ่งเอาไว้
ขอโทษ
มาขอโทษ มาขอโทษครับก่อน ไผบอก
มันกำลังอยากกินข้าว โป๊ะเลยบ่
โป๊ะโลด ไผสอนเจ้า ไผสอนเจ้า
มีคนสาย นี่บอกหัวหน้าแก๊ง
แก๊งนั่นจับจับเลย
เห็นกระดิ่งของ
หมู่เพิ่นก็ทำลง
แล้วใช่มึงละ สวัสดีครับดู สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ แพงกับอาวอยู่ แพงอาว อาวสิเมือปลาไว้ บ่แพงอาวบ่เดียวนี่ โอ้ย
แพงแม่ก็
แต่ก่อนบอกว่าแพงนี่แพงอะแดะ นี่บ่แพงแล้ว เจ้าแพงพอจะบอก
แพงก็สิขายอยู่เลย อีหยังเนี่ยบ่ลืมว่าแม่เนาะ
จะไปเรียนใหม่บ่ลืม
เดียว
ไป กินน้ำอากัน
น้ำเย็น
น้ำเย็นขึ้นมาเลย
ยังคือเราออกไปจ้ะ
หัวเปียกเวลาหัวเพิ่น คือเฮาเลยหัวเหือมักก็คือกันในหัว
ไปไป ไปเบิ่งแมงอะนะไป
น้อยหนึ่งเพิ่นก็เหือออกแล้วตอนเล่น
มา พาไปเบิ่งเด้อ เบิ่งแมงอันนั้นทำเนาะ
หนึ่งเพิ่งเขากินเสร็จ
นี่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  มันนอนแล้วจ้ะ
แต่สิจ้างเขาไปซื้อเขาเลย
หาเขาก่อนอื่นก่อน จันทร์ละ
นี่ว่าโลดหาสอบเนาะ ลูกชายลงมา
เอาเลยก็จังสิลงมาเลย
ก็เทิร์นได้จ้างเขาแหละ แต่ซีไปโลดหาสอบ หาสอบไปได้ขา
หกขาสามกินเบิดบ่
หาสอบบ่
ได้ได้ได้กิน
ขายจักสาม เอาไว้สอง
น้ำเลือดมันนั่งเขา
สีมาแล้วมันก็มอดขึ้น กินบ่เบิด
ที่นั่นเขาทางไหนทางนั้นมันมีใครไปสีแล้ว ช่วงนี้เขาไปสีเขาไว้
ฝนตก ฝนมันยัง
ไว้แต่ละเฮือนละเฮือน
เขาเกตอะไรแม่ทาง
ฮอดรถขาเลยบ่ ฮอดรถขาเลย
เขาเกตเขาเหยียบ เมื่อวานเขาเกตฮอดเฮือนแม่เฒ่าบาง
ยังกันไหนกันยังอีกบ่
ก็เขาเกตต่อเลยนะ เขาเกต
มื้อก็แล้วแล้วหลังคา
เฮ็ดไปเลยยังสุดผุนจนฮอดทางไปบ้าน กองที่ดินไว้
เขาคือบ่เกตมาให้เกตเฮา
อิหยังเฮ็ดอิหยังคือรถคันเดียวเนาะ ปกติรถสามสี่คันเฮ็ด
คันเดียว รถเกตคันเดียว รถเหยียบคันเดียว
บ้ายิบหายบ้านเนาะเดียว
มันยามแลงตลาดเขามีบ่ ยังว่าคง
นี่ยามแลงก็มี
นี่ตลาดแลงเขามี
ไปยามมื้อแลงนี่แหละ
บ่ ยามมื้อแลงมีฮ้านสองฮ้านเองเลยก็ไปยามเช้าพุ้น
ยามเช้าจะเลือกเอา
ยามเช้ามันหลายเต็มเบิดทั้งฝั่งพุ้นนั่น ตลาดเมืองคงเขาขาย
เพิ่งดูหนังกินข้าวไอ้นกมากินมัน มาออกมามันหลาย
ไปแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงหมูก่อน
คือคนที่เลี้ยงหมูก็รอจะมารอ
สวัสดีครับพี่น้อง
กินตาแตกเลี้ยงหมู